สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องยายหน่อยพากินพาเที่ยวจากขั้วโลกเหนือประเทศไอซ์แลนด์ค่ะ ยืนยืนอย่าก้มเลยยืนยืนนะคะ ไม่รู้ว่าเสียงจะถึงไหมก็อยู่ไกลพอสมควรนะ หิมะตกแล้วค่ะ ช่วงที่ก่อนที่หิมะจะตกประมาณ สองสาม วันยายหน่อยได้ถ่ายภาพเก็บเอาไว้นะคะ ถ่ายภาพเก็บเอาไว้แต่ยังไม่ได้ลงวันนี้ยายยายหน่อยจะเอามาลง ไปในคลิปเดียวกันกับที่มีหิมะนะคะ เดี๋ยวยายหน่อยจะไปเข้าไปถ่ายในเมืองหน่อยนึงนะคะ เข้าไปถ่ายในเมืองหน่อยนึง ตอนนี้ยายหน่อยจะถ่ายให้ดูหน้าบ้านกันค่ะ นี่คือหน้าบ้านนะคะ หน้าบ้านที่เราจะขับรถเข้าไปในเมืองนะคะ ไปค่ะไม้ตรงนี้ก่อนค่ะ
ดูต้นไม้
ต้นไม้ตรงนี้เดี๋ยวเราไปเปรียบเทียบกันวันที่หิมะยังไม่ตกนะคะยายหน่อยก็ได้ถ่ายเก็บไว้อยู่นะคะ ยังไม่ลงให้เพื่อนดูนะคะ แล้วก็ดูนู่น อืม เต็มพื้นเลยค่ะ อืม นู่นทุ่งหญ้าที่เคยเป็นสีเขียวนะคะ เปรียบเทียบกันในคลิปเดียวกันนะคะ ก็ <laughs> ช่วงนี้ก็ ต้องทนต่อไปกับความหนาวละค่ะ อากาศหนาวหนาวของวันนี้วันอาทิตย์ที่ สิบห้า ตุลาคมค่ะ โน่นรถจอดอยู่นู่นนะคะยายหน่อยเป็นคนขับเองคุณตานั่งรอในรถแล้วค่ะตรงนู้นไม่รู้แกไปดูดสโนว์ตรงไหนมานะ น่าจะเป็นป่าหญ้า ทางเดินหรือเปล่าดูค่ะ ดูระหว่างทางเดินก็เป็นน้ำแข็งนะคะ ก็ลื่นพอสมควรนะคะ ดีดีแล้วที่ไปเปลี่ยนล้อรถมา ต้นไม้เหล่านี้ใบไม้ยังร่วงไม่หมดนะคะ นู่นบนยอดก็ยังอยู่ค่ะ แต่คงไม่กี่วันก็คงร่วงหมดละค่ะ หญ้านี่เขาก็อยากอยู่เต็มที่นะคะ นี่ก็ <laughs> เพิ่งเกิดขึ้นมาก็จะไปซะแล้วนะคะ เริ่มเหี่ยวเฉาแล้วนะคะ ดูทุ่งกว้างดูทุ่งกว้างไปนู่น นี่คือหน้าหิมะค่ะ หน้าหิมะ หน้าสโนว์มาแล้ว อืม เนี่ยเห็นไหม เราไปเปลี่ยนล้อตะปูมาแล้วค่ะ มันก็จะจับพื้นถนนอย่างดีนะคะ ไปเปลี่ยนล้อมาแล้วนะคะ เรียบร้อยไปกัน ถ้าถามว่าอยู่ยากไหมลำบากไหมมาอยู่ประเทศไอซ์แลนด์ มันก็อยู่ได้ตามสภาพละค่ะ เพราะว่าเขาก็สร้างประเทศขึ้นมาให้เราอยู่ได้ในสภาพที่เป็นที่อยู่ได้นะคะ ที่ที่อยู่ได้ ถ้าเราจะอยู่ข้างนอกแบบนี้ตลอดเวลามันก็อยู่ไม่ได้อย่างนั้นแหละ เพราะว่าเรา <laughs> เคยทำงานข้างนอกนะ มีช่วงหนึ่งเคยทำงานอยู่ข้างนอก เคยทำงานอยู่ข้างนอกก็โอ้โหนะ ก็ก็หนาวแหละค่ะ แต่ว่ามันก็ทำกันได้นะถือว่าเขาทำได้เราก็ทำได้ ช่วงหนึ่งยายหน่อยทำงานที่ป่าไม้นะป่าไม้ ก็ถ้าแต่ถ้าเป็นอากาศแบบนี้เขาก็ไม่ได้ทำงานข้างนอกแล้วล่ะก็ทำข้างในกันนะคะทำข้างในกันก็ก็ใช้ระบบปรับความร้อนแบบฮีตเตอร์นะคะ ใช้ระบบไอน้ำที่มันวิ่งวิ่งวิ่งมาตามตามท่อแล้วก็มันจะมีที่พักอยู่นะคะ ก็แล้วแต่เราจะเปิดให้ อ่าร้อนน้อยร้อนมากแค่นั้นเอง อย่างตามบ้านอย่างนี้เราก็มีฮีตเตอร์แหละค่ะมีฮีตเตอร์มันก็อยู่ได้นะบ้านเฮาใช้แอร์เย็นพี่น้อง ประเทศไอซ์แลนด์ใช้แอร์อุ่นนะคะแอร์ร้อนแอร์ร้อนนะคะดูวิวทางลงเขาค่ะขับรถออกจากบ้านเราก็จะลง
อันนี้ก็เป็นนะคะดูวิว
ลงภูเขานะคะ ก็เป็นภูเขาที่ไม่ชันหรอกค่ะ ก็เป็นนี่แหละมันก็เป็นถนน ก็ไม่ได้ลำบากอะไรนะคะ ถึงแม้ว่าจะอยู่ชานเมืองก็ไม่ได้ลำบากอะไรนะคะ นกก็คงไม่มีแล้วล่ะ คงไม่มีให้เห็นแล้วล่ะ เพราะอีกหน่อยน้ำข้างหน้าที่เราเห็นเนี่ยก็จะเป็นก้อนน้ำแข็งนะคะ จะเป็นก้อนน้ำแข็งช่วงที่เขาเย็นเยอะๆนะ อืมนะคะ ถามว่าจะหน่อยมาอยู่ได้ยังไงที่หนาวๆแบบนี้ <laughs> อยู่ได้ค่ะ ถึงจะหนาว แต่เราก็อบอวลไปด้วยความรักค่ะครอบครัวอบอุ่น ไม่ว่าจะอยู่ประเทศนอก ไอซ์แลนด์นะคะ หรือว่าประเทศไทยครอบครัวเราอบอุ่นค่ะ เราไม่มีการทะเลาะกันระหว่างพี่น้องเนาะแม้แต่อยู่ที่นี่ครอบครัวก็อบอุ่นดี ไม่มีการทะเลาะกันระหว่างครอบครัว ลูกเต้าอะไรพวกนี้เรารักกันดีค่ะ อันนี้ก็เป็นอานิสงส์จากที่เราเป็นคนที่มีจิตใจดีหรือเปล่าย่องเจ้าของพี่น้องย่องเจ้าของ ไม่มีนกแล้วนะคะ ไม่มีนก โน่นทะเลสาบตรงโน้นก็เป็นลานน้ำแข็งไปแล้วค่ะ เป็นลานน้ำแข็งไปแล้วนะคะ เย็นความเย็นก็เยอะอยู่นะคะตรงทะเลสาบตรงโน้นเป็นน้ำแข็งค่ะ ฝั่งตรงทุ่งหญ้าสีเขียวนะก็มีหิมะคลุมเต็มอยู่นะคะ ตรงนี้ส่วนน้ำตรงนู้นก็เป็นน้ำแข็งนะคะ บนภูเขาก็ขาวไปหมดแล้วค่ะ นี่ยายหน่อยพามาดูหนองน้ำตรงนี้ค่ะ นกก็ยังอยู่นะคะ นกยังอยู่ เป็ดยังอยู่ หงส์ยังอยู่นู่นนะคะ เขาว่ายน้ำแข็งว่ายน้ำไปกับน้ำแข็งนะคะนนนกยังอยู่ค่ะห่าน ห่านฟ้าครอบครัวนี้ยังอยู่กับเป็ดน้อยยังล่องลอยเล่นน้ำกันอยู่นะคะ หาอาหารกินกันอยู่ค่ะ ความเย็นของน้ำค่ะ นกก็เล่นน้ำแข็งไปค่ะ ส่วนข้างบนนี่ก็ขึ้นไปพักผ่อนกันไม่รู้ว่าสีหงส์หรือว่าสีน้ำแข็งเป็นสีเดียวกันเลยค่ะ อาจจะสั้นๆหน่อยนะคะ เพราะซูมค่ะซูม บนภูเขาวันนี้ก็จะหมองๆหน่อยนะคะ เพราะว่าใบไม้เริ่มร่วงแล้วค่ะ สีแดงสีเหลืองเริ่มมองไม่เห็นจะเป็นสีน้ำตาลแล้วค่ะ อยู่กับความหนาวแล้วนะคะ ไปไปขึ้นรถนะคะ ขึ้นรถนู่นรถก็จอดอยู่ตรงนู้นก็เดินมาพอประมาณนะดู เดินบุกมาก็ใส่รองเท้าแบบยังไงนู่นรองเท้า <laughs> โชว์รองเท้านะคะ อืมก็ไม่เปียกค่ะไม่เปียก เบิ่งน้ำขังอ้อจอเอแจ๊ะกับเป็นน้ำแข็งเบิดพี่น้องเลยความเย็นนะคะ ความเย็น อืม ให้ชมค่ะไปเปรียบเทียบกันระหว่างที่ช่วงหิมะยังไม่มาความสวยงามก็ยังอยู่ ตอนนี้ก็สวยอยู่ละค่ะ สวยแบบหนาวๆนะคะ สวยแบบอึ้มครึมอึ้มครึมสวยไหมคะ เห็นไหมยายหน่อยมายืนอยู่ข้างบนนะคะ ก็ได้จับภาพลงไปได้จะหน่อยยายหน่อยจะหมุนให้ดูนะคะ รอบๆที่ตรงนี้นะคะ ตรงนู้นทะเลลิบๆเป็นที่ยายหน่อยทำงานนะคะ ก็เลิกงานแล้วนะคะ ก็มาจอดรถตรงนี้ แวะไปเอาอุปกรณ์ทำงานนะคะ ที่ตรงนั้นก็จะเป็นอ่า บ้านเราก็จะเหมือนโกบอนล่ะค่ะ อุปกรณ์การก่อสร้างเนาะ โอ้ยเมื่อยพี่น้องย่างขึ้นเขาหน่อยเดียวก็เมื่อย นะคะอ้าว ให้ดูประมาณนี้นะคะ วนให้ดูวนให้ดูนะคะ ไปแล้วไปคุยข่าวกันไปคุยเรื่อง <laughs> สัพเพเหระกันในรถดีกว่านะคะทำคลิปหน่อยนึงแล้วกันนะคะทำคลิปหน่อยนึงแล้วกันนะคะโอ้ยต้นไม้ต้นนั้นสวยจังนะเห็นไหม นะสวยนะ เอาวนอีกรอบนะคะ ตรงนี้วนอีกรอบนะคะ ก็ดูความสวยงามนะคะ ต้นไม้ก็กำลังเหลืองนะคะกำลังเหลืองกำลังแดงก็นับวันก็จะ <laughs> เหลือน้อยลงทุกทีแล้วค่ะ บางต้นก็จะหมดแล้วนะคะ บางต้นที่เขาแข็งแรงอยู่ก็ยังอยู่นะคะ อ่าทางนู้นนักท่องเที่ยวก็อ่ามาถ่ายรูปตรงนี้ค่ะ เพราะเป็นภูมิทัศน์ที่สวยงามนะคะ ตรงนี้นะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นปั๊มน้ำมันนะคะ ปั๊มน้ำมันนะคะยายหน่อยเรียบร้อยแล้วค่ะ คุณตากลับหรือยังไม่รู้นะคะอ้าวคงจะคุยกับเพื่อนอยู่ในปั๊มน้ำมันนะคะโน่นทางกลับบ้านยายหน่อยตรงนู้นนะคะรีบๆปลายเขานู่นแหละค่ะไปไปไปหิวข้าวแล้วนะคะ จะมีต้นไม้ใหญ่ตั้งแต่น่าจะ หลายปีเนาะเป็นร้อยปีแล้วมั้งต้นไม้ต้นนี้มันจะมีคู่เขาจะอยู่ตรงนี้ต้นหนึ่งทีนี้ลูกเขยเขาออกแล้วค่ะ ก็ทำเป็นลานจอดรถละทำเป็นลานจอดรถก็ทำมีสนามหญ้าหน่อยๆนะคะ อันนี้ก็เป็นบ้านของลูกสาวนะคะ เดี๋ยวจะพาไปดูดอกไม้ตรงนู้นหน่อยนึง โอ้ยสงสารจังเสียดายความงามนะ ดูค่ะ อันนี้มันเหมือนต้นกระหล่ำนะคะ เหมือนต้นกระหล่ำมันสวยมากค่ะ ดูความเย็นค่ะ ความเย็นน้ำเป็นน้ำแข็งเลยนะคะ <laughs> อยู่โทรศัพท์ลงไปตกน้ำซะละไม่หน่อย วันนี้ก็คือวันที่สิบห้า ตุลาคมค่ะ อากาศก็จะประมาณนี้ พระอาทิตย์ก็จะเห็นประมาณนั้นค่ะ นิ่งนิ่งของอากาศวันนี้ นิ่งแบบเย็นเย็นสวยแบบอึมครึมอึมครึมนะคะ อืม ตรงนี้ก็จะเป็นน้ำแข็งนะคะ ก็จะเป็นน้ำไหลมาจากบนภูเขานู่นนะคะ บ้านยายหน่อยจะอยู่บนนู้นนะคะ บนบนบนเขานู่นนะคะ น้ำเขาจะไหลลงมาไม่ผ่านค่ะ หยดติ้งติ้งลงมาก็มาเป็นอย่างที่เห็นนี่แหละค่ะ เห็นไหม นี่นะคะ อืมอืม ความเย็นค่ะ ความเย็นนะ น้ำไหลไม่ผ่านค่ะ ไหลลงมาไม่ผ่านมาเป็นน้ำแข็งอยู่ตรงนี้ค่ะยายหน่อยนี่หักลงมาตะกี้กินเนาะ ไอศครีมธรรมชาติ <laughs> snow ice snow ice เดี๋ยวจะไปปั่นเป็นน้ำแข็งที่ประเทศไทยอืม เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ บ๊ายบายค่ะ ดูก่อนดูก่อนดูก่อนโน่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 นนะคะ อืม